โรงเรียนบ้านถ้ำแก้ว เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่ ตำบลลาดแค อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีครูผู้สอนจำนวน หก คน มีนักเรียนจำนวน เก้าสิบสอง คน โดยรับนักเรียนจากเขตพื้นที่บริการ หมู่ เจ็ด หมู่ สิบสาม และหมู่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งปัจจุบันมีนายเมธีพงษ์พรานช้าง ดำรงตำแหน่งรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โรงเรียนบ้านถ้ำแก้วเตรียมอุดมศึกษา หนึ่ง ตระหนักถึงความสำคัญของปัญหายาเสพติดในโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากยุคที่โลกก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว สื่อต่างๆทางโลกออนไลน์ อินเทอร์เน็ต การโฆษณา ทำให้จำนวนผู้ที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มมากขึ้นทุกๆปี รวมถึงยังมีการเพิ่มจำนวนของผู้ที่สูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ใหม่เกิดขึ้นอีกด้วย และเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ลดจำนวนผู้ที่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้มีจำนวนลดน้อยลงและเหลือน้อยที่สุด หรือสุดท้ายไม่เหลือเลย โรงเรียนบ้านถ้ำแก้วจึงได้จัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ขึ้น โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง นโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านถ้ำแก้วเตรียมอุดมศึกษา หนึ่ง ได้จัดทำนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดบุหรี่ เป็นลายลักษณ์อักษร และลงนามให้ผู้บริหารในรูปแบบคำสั่งโรงเรียน ประกาศโรงเรียน และถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษร รวมทั้งเผยแพร่นโยบายสู่นักเรียน นักศึกษา ครู บุคลากร และผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา โดยมีการระบุการปลอดบุหรี่ในทุกเขตพื้นที่สถานศึกษา และมีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืนตามกฎหมาย โดยให้คณะครูรับทราบในคำสั่งและประกาศโรงเรียน พร้อมทั้งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นโยบายที่เกี่ยวผ่าน ทางการสื่อสารในหลากหลายช่องทางของโรงเรียน เช่น ทางเว็บไซต์โรงเรียน กลุ่มไลน์โรงเรียน กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง และบอร์ดประชาสัมพันธ์ในโรงเรียน มาตรฐานที่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ โรงเรียนบ้านถ้ำแก้ว เตรียมอุดมศึกษา หนึ่ง ได้จัดตั้งคณะกรรมการการทำงาน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการ หรือคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ มีนักเรียนอาสาสมัคร ในการดำเนินงานนั้น มีการสำรวจสภาพปัญหาการสูบบุหรี่ของนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ซึ่งพบว่าผลการสำรวจนั้น ไม่มีนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาสูบบุหรี่ ไม่มีการกระทำผิดกฎหมาย จำหน่าย หรือสูบบุหรี่ในสถานศึกษา และได้มีการจัดกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่อย่างต่อเนื่อง โดยมีการนิเทศ ติดตาม และประเมินผลจากผู้อำนวยการโรงเรียนและคณะครู เป็นประจำ สม่ำเสมอ มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ทางโรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมในสถานศึกษาให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่ โดยได้ติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ไว้ภายในโรงเรียนหลายแห่ง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองและชุมชนได้ทราบโดยทั่วกันผ่านช่องทางต่างๆ เช่น การประชาสัมพันธ์หอกระจายเสียงหมู่บ้าน และช่องทางทางโซเชียลมีเดีย และสื่อสารออนไลน์ ทางโรงเรียนมีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการขายหรือการสูบบุหรี่ในสถานศึกษา โดยคณะครูและนักเรียนอาสาช่วยกันสอดส่องดูแล มีการห้ามโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับการผลิตยาสูบ โดยออกเป็นหนังสือประกาศโรงเรียน รวมถึงมีนโยบายห้ามสถานศึกษารับการสนับสนุนใดๆ จากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้ายาสูบ มาตรฐานที่ สี่ การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร จัดให้คุณครูประจำชั้นสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ โดยจัดทำในรูปแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการ เรื่องยาสูบหรือบุหรี่ในกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน ลูกเสือ เนตรนารี อบรมสอดแทรกเรื่องบุหรี่ในกิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมอบรมเย็นวันศุกร์ จัดให้มีการอบรมให้ความรู้เรื่องบุหรี่กับสุขภาพแก่นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา โดยให้ความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับบุหรี่ โทษและภัยร้ายแรงของบุหรี่ สิ่งเสพติดใกล้ตัว ผลการดำเนินงาน สอดแทรกในการจัดกิจกรรมในการเรียนการสอน นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาให้ความสนใจในกิจกรรมเป็นอย่างมาก และเมื่อได้รับการอบรมแล้ว สามารถบอกโทษและพิษภัยของบุหรี่ และสิ่งเสพติดได้ รวมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้ไปขยายผลให้ผู้ปกครองและชุมชนได้ทราบกันอย่างทั่วถึง มาตรฐานที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน มีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกิจกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ เช่นการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดบริเวณรอบชุมชน และร่วมกิจกรรมการอบรม พร้อมทั้งทำแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรม มาตรฐานที่ หก การช่วยนักเรียนนักศึกษาให้เลิกบุหรี่ จัดให้มีกระบวนการช่วยเหลือดูแลนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ โดยการสำรวจไม่มีนักเรียนที่สูบบุหรี่ แต่ได้กำกับติดตามคอยดูแลไม่ให้เกิดความเสี่ยงในการสูบบุหรี่ หรือยาเสพติดชนิดอื่น ๆ ผลการดำเนินงานนักเรียน บุคลากร และผู้ปกครอง ความพึงพอใจต่อการดำเนินงานกิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ในระดับที่ดีมาก มีผลการตอบรับที่ดี และต้องการให้โรงเรียนจัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างจิตสำนึก ภูมิคุ้มกันในการอยากรู้ อยากลอง และเพื่อลดความเสี่ยงของนักเรียนและเยาวชนในชุมชน มาตรฐานที่ เจ็ด กิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านถ้ำแก้ว เตรียมอุดมศึกษา หนึ่ง ดำเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านกำนัน และท่านผู้ใหญ่บ้าน ในการมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน ตามประชาสัมพันธ์เสียงตามสายของหมู่บ้าน และในการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และคณะกรรมการที่ปรึกษาของโรงเรียน จัดกิจกรรมเดินรณรงค์และประชาสัมพันธ์กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด และภัยร้ายแรงจากบุหรี่ในชุมชน